สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวก่อนส่งให้ลูกค้านะครับคันนี้จะเป็น เอฟ ซี จากทางอ่ากาฬสินธุ์นะครับ อยู่อำเภอ อ่าซ้ำสูงนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับก็เป็นเครื่องปลูกอ้อยตัวไม้นะครับของ เค เค นะครับระยะล่องประมาณสามสิบเซนนะครับ คันนี้ เอฟ ซี จะเอาไปใส่เครื่องปลูกอ้อยนะครับ เอาไปใส่รถนะครับหกสิบแรงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าได้สเปคเลยนะครับ นี่นะครับก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าโทรมาสั่งเมื่อวานนี้นะครับพอดีว่าเมื่อวานนี้นะครับ ทางร้านมีภารกิจนะครับ จัดส่ง ลูกค้าอยู่สามท่านนะครับ อยู่ หนองบัวลำพู ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าอย่างน้อยเนาะ แล้วก็เขาสวนกวางนะครับ แล้วก็สามใช้นะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสเข้าไปส่งลูกค้าอีกอีกท่านนะครับ ก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ กะลูกค้าเมื่อนี้กะรอรับสินค้าได้อยู่บ้านเลยนะครับคันนี้กะเก็บเงินปลายทางอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับถึงระยะทางกะอยู่ค่อนข้างไกลนะครับคันนี้ก็มีค่าจัดส่งอยู่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็คืออ่าค่าจัดส่งนะครับกะขึ้นอยู่กับระยะระยะทางนะครับ จากบ้านผมไปถึงบ้านลูกค้านะครับถ้าบ่ไกลกันหลายก็อาจจะส่งฟรีได้นะครับ แต่ถ้าระยะทางไกลกันกะทางร้านก็เอาราคาน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถหกล้อก็ค่อนข้างจะกินน้ำมันแน่นะครับก็คือรถกระบะนะครับ ถ้าเอารถกระบะไปส่งกะลำบากอีกนะครับส่วนโมมีแนวเอายกลงนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ สะดวกมารับเองกะประหยัดค่าน้ำมันไปอีกนะครับ สำหรับลูกค้าใดสนใจนะครับก็สามารถแวะมาเบิ่งสินค้าได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้า นะครับ อีกเบอร์กับ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปด นะครับ ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ ครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับก็มีบริการทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เงินผ่อนกับผ่อนได้ในเขตจังหวัดชัยภูมินะครับ และก็เขตติดต่อกับมีแน่นะครับขอนแก่นโคราชนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ หนองบัวลำพูเลยกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายไปแล้วนะครับ ลูกค้าที่อยู่ในเขตนะครับ สนใจผ่อนเครื่องปลูกอ้อยกับหรืออุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้า นะครับอ่าผมกะยินดีครับปรึกษานะครับ มีเท่าใดกะยังค่อยมาบอกกันนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับขอให้อ่าอ้อยกับเกิดงามๆนะครับ มีคนมาใช้บริการปลูกหลายๆนะครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ